กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Vintage Hit Song นะครับ คุณลุงทรนะ
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ
แมนดารินนะฮะ
แมนดาริน
เป็นเรื่องของแมนดาริน
ไม่ใช่ส้มนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ส้มแมนดาริน
คนอาจจะเข้าใจผิด ก็คือเขาสงสัยกันว่าทำไมถึงเรียกภาษาจีนกลางว่าแมนดารินคนหลายคนอาจจะสงสัยว่าแมนดารินนี่ส้มแมนดารินหรือเปล่าไม่ใช่
ใช่ ก็คือเวลาเขาจะระบุในเขาเรียกว่าคุณสมบัติหรือความสามารถพิเศษอะนะมันจะมีภาษาใช่ไหมพูดได้กี่ภาษาแล้วก็จะมีจีนแมนดาริน
นะ อื ม อ่าเขาก็จะรู้กันว่าเป็นจีนกลาง
จีน กวางตุ้งจีนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
นะภาษาจีนกลางเนี่ยเป็นภาษากลาง
ครับ
และก็ภาษาราชการของประเทศจีน
อืม
แต่ชาวตะวันตกเนี่ยเรียกว่าแมนดาริน
อื
คำว่าแมนดารินเนี่ยนะมาจากไหนนะทำไมชาวตะวันตกจึงเรียกภาษาจีนกลางว่าภาษาแมนดาริน
ม ครับ
ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ถาวรสิกขโกศลเคยเขียนอธิบายเอาไว้ในบทความชื่อภาษาจีนเส้นทางสร้างชาติและวัฒนธรรม
อืม
ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี
ครับ
2549 นะจะเขียนไว้ว่าอย่างไรนะแหมเดี๋ยวมาคุยกัน
อืม
ในช่วงหน้า
โอ้นี่เกินนี่เรียกน้ำจิ้มก่อน
นี่จิ้มก่อนนะน่าติดตามมากนะ
<laughs> ครับ
พักสักครู่ครับ